มิตรภาพดีๆ โซเชียลแชร์สนั่นหลังเห็นลิซ่าจีซูไปกินข้าวกับรุ่นพี่ชายคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพต่างค่ายเลยก็ว่าได้ เมื่อล่าสุดในทวิตเตอร์ได้มีการปล่อยภาพของลิซ่าและจีซูสองสาวแห่งวงแบล็คพิงค์และรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างแทยังแห่งบิ๊กแบงโดยทั้ง 3 คนดูเหมือนว่าจะไปทานอาหารด้วยกัน หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว ได้ถ่ายภาพกับเชฟและเจ้าของร้านสำหรับรุ่นพี่แทยังเป็นสมาชิกวง Big Bang เป็นเด็กฝึกหัดของค่าย YG มา 6 ปีเช่นเดียวกับ G Dragon มีประสบการณ์การทำงานร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันมาอย่างมากมาย แทยังทำหน้าที่ร้องนำ และเขายังเป็นนักร้องเกาหลีที่มีชื่อเสียงที่ดีมากๆ และเพราะมากๆ เสียงของเขานั้นเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร และเขาถือว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของเกาหลีอีกด้วย บอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ